You make me feel so.
ได้อยู่คอมกูไหวอยู่
ตอนนี้นะเว้ยเลสเดี๋ยวที่กูได้เล่นเวทนะแต่ซาต้าอีกฝั่งเล่นไปแล้ว
รอเลย
อะไรจ้าเธอเธอจะมาบอกว่าไอ้นี่อะไรนะ
กูได้เล่นเวทไงแต่กูไม่ได้เล่นซาต้า
ไม่เมื่อกี้จะบอกยอนว่าเธอบอกว่าคอมไหวอยู่ขนาดฟาวกายมึงยังเด้งเลยอะไร
พอกายเด้งอะไรไม่ได้เด้ง
อื้อหือวันนั้นที่มึง stream แล้วเล่นกับอีพีแต่กูดูอยู่
กูเด้งเพราะอะไรกูเด้งเพราะนี่สาย
อืม
เด้งเท่ากับเด้ง
อืมแล้วเด้งไหม
มันจะด้วยสาเหตุอะไรมันก็
เออ
อืมมึงควรจะมึงควร
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาแก๊กดิเอาแก๊กดิ ฮัลโหล
เกี่ยวได้เปล่าเกี่ยว
มาดิ
เรื่องซีซีไว้ใจฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
มึงถ้ามึงจะบวกต้นเกม
ปั่นหมดอะเอาดิเอาแม่งนี่โดนเกี่ยวได้กระตุกได้กูกระตุกตรงนี้ได้
เอาดิ เอา เฮ้ยไอ้เฮียสองสามตัวเฮียนี่แม่งโหดเกินไอ้สัตว์ หมดเอาเกมเลย
ไปซาต้าซาต้าก่อน ไอพี่ถอยก่อนจะโดนแก๊กดึงนะมึง อันเนี้ยจะดึงกูแล้วสิ
ตัวตัวมึงอ่ะต้นเกมถ้า ตัวละ คิวสองแล้วรัวเฮ้ยหมีหมี
เอาปะ
ทำไม
หมีหมี
เอาไปยังไงเอาไปยังไงเอาไปยังไงมันจะดึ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 งเข้าป้อม
เด็ก อืม
เฮ้ยมันโดนลงล่างว่ะ
ไอ้ที่อะไรอะ
ถอยมาก่อนแป๊บนึง
ไปพีทไปบนต่อเร็วพีทไปบนต่อเร็ว
เออเอาเลยเอาคีคีว่าเลยเนี่ยกูเล่นตัวนี้
เฮ้ยระวังมันโดนตัดเฉียง
ไม่กลัวเว้ย
กูมีซีซี
เดี๋ยวนี้ เอาดิเอาดิแน่จริงดึงกูไปว่ะจริง
เออมังกรเกิดวะไอ้นั่นน่าจะมาปะ อันแน
ฮันในแห้ง
่ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยซาตาอยู่ซาตาอยู่หลังถอยก่อน
อืม เข้ามาดิ
เฮ้ยมันจะบิน มันบินจริง
โอเค ยัง
รับอยู่
ใช่
รับเป็น
เนี่ยแล้วกูจะไหวเหรอ
ตีขากู
ไอ้สัสออกล้างไงนะ
ออกอยู่มึงใจเย็นดิ
เจ็บมากไหม แม่งห้าห้าไม่เลวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้ไม่ตายวะ ทาต้า
มันเอาคืนมันเอาคืนมันเอาคืน
เจอก๊อกแก๊กกับงงง
ไอพีทขัดไม่ได้เหรอ
ฮะ
ขัดไม่ได้เหรอ
ใครขำ
ไม่ไม่กูถามเมื่อกี้มึงขัดมึงจะขัดมันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ต่อให้โดนซีซีใช่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเข้าเร็วอ่ะมันยืนยืนอยู่นิ่งอ่ะ ติไม่หลุด
โอ้ยมันมันถล่มแล้วมันถล่มแล้วมันถล่มอีดอกนั้นไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าแบบพุ่งแบบหวังเข้า
โอ้ย
มาใช่ปะ
เมื่อกี้มันมีแก๊สยืนอยู่ไงมันก็เลยไม่รีบ
โอ้ยเต็มเต็ม
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอยมาถอยมา อันนี้
ใครฟาร์มอ่ะฝั่งเราอ่ะ
ทุเรนดิ
โคตรกาก
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูโดนด้วย
มึงแม่นเกินล้างกูยังมาเลยเพื่อน
เพราะกูมันแม่นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ลงมาหามันหมดเลยเว้ย
อุ้ยเหี้ยแม่งตาย
มานี่ไอ้เหี้ยไม่ถึง
จะได้แก๊สว่าไอ้เหี้ยอะไร
เออเหี้ยเมื่อกี้หน่อยเดียว
มีไม่มีไม่มีมันขึ้นบนมันขึ้นบน
นี่ ทำอะไรเนี่ย ต๊อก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 
มันตีมากู
หอกหอกโดนปะล่ะ
นี่ไง
ยี่
ไม่โดนไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันมา
เฮ้ยกูขอ เฮ้ยมันดึงกูจริง
อ้าวโผล่อะไรก่อน
ระวังระวังซาตาขึ้น
อะไรโดนเฉย
ไม่ต้องแล้วแหละ ไม่ต้องถึงซาตาหรอก เหี้ยเอ้ย
เกิดทานอยู่ไม่แตกป้อมไม่แตกป้อมไม่แตก
ไปแตกไปแตกไป
ซาตาอยู่ไหนวะ พีทเมนตีป่ะน่ะ
อติกิวิ
ไม่มีอ่ะเก้าวิ ยี่สิบ
ซ้ายแหละดูทรงแล้วนะ
เชี่ย
ไปอยู่ไปนี่ไง บินอ้อมหลังไอพีทป่ะ
เนาะถ้าขึ้นก็ damage
ปั่นในแห่ มันรับต่อรับช่วงต่อจากมันเนี่ย
ไอ้ป้อมป้อม รับป้อมรับป้อมรับป้อม มันรีแล้ว
เนี่ย
รี
ไอ้เหี้ยอยู่เป็นฝูงเลยสัตว์โดนดูด
นี่ไง เอาป้อมบนดิรอเฮียอะไรได้ปะ
มึงมึงดักดักพอบนั้นมึงดักดักพวกนั้นไว้อุ้ยไม่เอาแล้ว
เอาไปดิเอา อะไรวะ
ไม่มันก็แม่งมันก็ไม่แตกอยู่แล้วไหมกูอยู่คนเดียวไอ้ไฟ save ก่อนได้ไหมล่ะต้นเกมอ่ะเราอย่ารีบตายดิ
อะไรกันมึงก็ซอยจังเลยมึงก็ซอยออกมาทำไม
น้องทำไมอะกูดึงให้มันเก๋ๆอ่ะมีเพื่อนอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยเอาไปเด็กที
อ้าว
เชี่ยง
แจ่มดิ งั้นก็แจ่มดิเพื่อน
โว้ย งง มีฟิกคอยังเนี่ยมีฟิกคอยัง
มีคอไม่มีฟิก มีล้างด้วย
ดูดิ เต็มเต็ม
เอามาดิพอแล้ว แต่มันดึง ไอ้ปล่อยปล่อยมันดูปล่อยมันดูแล้วปล่อยแม่งไปดิปล่อยมันไปดิ
มันดูด
สุดดิ สุดดิกูเองกูเอง
อ้าว
มึงผ่านไประวัง
โดนหัวด้วยเฮีย เฮ้ย ใครอะ
อ้าวป้อมบนดิรอเฮียอะไรเอามาทำไม
เอา มาทำไมอะ งง เอางงเลยเอาเฮ้ยเอาโอเค
เอาเอา ไอ้เฮียพิษถึง โอเคเอา
โอเค
เอา
ตัวอะไรเฮียแม่งเกลียด
ไอ้ เอ้ยฆ่ากูเฉย
โอเค กูโอเคเลยไม่โดนแล้วแม่
รู้ โอเครู้เรื่อง มังกรดิมังกรดิตัวเดียวตัวได้อยู่
กูถึงก็บอกโอเคเลยอะ
มูราตัดอยู่ตัดให้อยู่
แล้วมูหลาดไม่ช่วยกูจริงๆเหรอ
สวย
สกินก็ที่ไม่ช่วยกูเลยเหรอ
เออ
มูลาบอกกูมีป้อมล่างดูแล
สกินก็แพง สกินก็แพงไม่แรงเลยสัตว์
ไม่มีล้างนะเว้ยล้างสามสิบวิ
เดี๋ยวสกินเกี่ยวที่อะไรกับลังเอ้ยไม่ใช่เกี่ยวเกี่ยวที่อะไรกับแรง
สวยดิ เอา
มันจะมาปะวะแพนด้าแพนด้าแพนด้ามังกร
มูลากูบอกว่าเออ
เอา
เอา
โดนทีมด่าอีก
ไอ้เหี้ยอยู่ๆโดน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ยแล้ว
ฟาต้าจะบินฟาต้าจะบิน อ๋อแจ็คดูดแจ็คดูดเฮ้ยแจ็คดูดมาดิมาดิ
อุ้ยเอาทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
อะไร
มึงมึง
เอา
โดนด้วย
มาขอแล้วใส่
ไอ้เหี้ยดึงของด้วย
ใส่หมดมันดูดแล้วไม่มีดูดใส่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 สุดใส่สุด
เหี้ย
กวาดเหวี่ยง ไปแล้ว
ซีซีขอยบอกไอ้เหี้ย
อ้าว
ซีซีชิบหายตาเนี้ยทำให้ทำ
งงชิบหาย
ทำอะไรกันอะ
เดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งมาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโดนเอา
เอา
<laughs> ไปไปช่วยตีเขาตีช่วยเขาตีล่างก่อน ล่างดันปะวะ
ใครวะ
ไหวไหวไหว
กลางกับล่างเดี๋ยวจะกลางมึงเอากลางดีกว่ากลางดีกว่า
อ้างใครวะยัง
ดู ดู
ไอ้เหี้ยมันก็แบบดึงมากระชากมาแกโคตรฟุกเลยสัตว์ดึงมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแตกตัว
กระชากศอก
ทำอะไรวะ เออคนงงอ่ะ
อ้าว เฮ้ยดูเดี๋ยวแก๊กดูเดี๋ยวอะ ดูอะไรไปปล่อยวะเฮ้ยเฮ้ยพีพีตายไอ้สัตว์น่าตาย โดนมึงตายดิ
ไหนอะ
เฮ้ย ดึงเนื้อมึง
ไม่ไง ตายดิ่งแน่
เอาปะล่ะเอาดิพอแล้วเอาดิ ติดคือไม่มีฟิกหรอกเอาดิมันดูดไปแล้วดิ อ้าวโดดเฉย เอาแม่งดิแพนด้าเอาปะโดนเอาเอาเอา
ไม่เอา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 มันมีมันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่ง
มีแครี่ตัวเดียวกลัวอะไรวะ
ดอมิเดดิ้งแล้วดอมิเดดิ้งแล้วให้กูให้กูฟื้นหน่อยดอมิเดดิ้งแล้ว
เฮ้ยดักดักดักมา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 ดัก
ขอรีเจนใช่ไหม
เนี่ย มันนานนะมันนานนะกว่าจะขึ้นรีเจเนอรี่อ่ะเออมึงมึงก็มึงพักหน่อย
ไปได้เลย
สัตว์ถ้าเกิดเมื่อกี้กูเข้าไปแล้วแพนด้าฟุกติดขี่มาสองทีร่วงนะ
มึงอย่าไปกลัวดิวะไอ้เหี้ย
เย็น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 
ทำปะเนี่ยทำปะเนี่ยทำแพนด้าปะเนี่ย
เย็นใจนิ่งไว้ก่อนใจนิ่งไว้ก่อน
ขนาด ขนาดกูเล่นยอน
นิ่งไว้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 พวกมึงเอาต่อนะพวกมึงเอาต่อนะมันจะโดดมันจะโดด
ไหน
มึงฟิกกันนะมึงฟิกกันนะ
มันไม่กล้าเข้ามา
มันไม่กล้า
เฮ้ยอ้าวไอ้สัตว์ไปกลางไอ้สัตว์เอ้ย
ไป มึงอยู่กันสามคน
มัน
กูสายจะพลิกเข้าไปเอาไป
เข้ามาคนฆ่าตัว
ขัดมัน ไอ้ลิ้นล่างยาว ล่างยาวเพื่อนล่างยาว
แล้วเราคนเดียวจะสู้ไหวเหรอ
เออมึงตัวเดียวมึงตัวเดียว ล่างยาวเพื่อน
หมายถึงเล่นบนอะเราตัวเดียวจะสู้ไหวเหรอ
ไม่กูไปเติมเพื่อนนี่กูจะเติมเพื่อนเนี่ยล่างยาวเพื่อน
ไปรับไปรับคนหาเฉย
เออช่วยเขาหน่อย
โอ้ย
อุ้ย
กูคงไม่ได้ดิจินารีแล้วมั้งเนี่ยไอสัตว์
กลางก็ได้มามากลางก็ได้มา
อยู่มันใหญ่อะ
เสร็จแล้วมากลางเลย
โอเคกำลังไป ขอทะเลาะกับแพนด้าก่อนได้ปะ เฮียแพนด้ามาเอากูจริงนะ
โอ้ย
เอ็งมันชนไป
แพนด้ามาเอากูจริง
กูตีป้อมแรง
ใช่เหรอ
แรงกว่าคลิปตัวเมื่อกี้นิดนึง
เชื่อใจได้เชื่อใจได้ปะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดเอาเด
เดี๋ยวไปดิ
เหมือนป้าเหี้ย
ไอ้แพนด้าไอ้แจ็คจะดึงเยอะ
โอ๊ย กูได้นี่ เอาไปทีนึง
เฮ้ยจะบินหรือเปล่า ทำทรงทำทรง
เอาดิ
ปล่อยดีกว่า
เอาไปเม็ดนึง
ไม่ได้ปาพวกทำไมดังแม่ง
คอน ฮอนคู ส่งฮอนคูไป
ไอ้มันเห็นแล้ววะมันเห็นแล้ววะ
เห็นเวลา
ไปช่วยทุเรนก่อน ทุเรนโดนทุเรนโดน มาเร็วมาเร็วไอ้ป่าไอ้ป่าอยู่ป่าอยู่
โทรก่อนกู
ป่าอยู่ป่าอยู่
ไหนอะ
นี่ไง ออกมาแล้ว
ไม่กล้ามาเลยตัวนึง damage กูพุ่งพลาดแล้วนะ
เห็นอยู่นะจ๊ะ
ตอนนี้ damage กูพุ่งแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยถ้าเดินไม่ทัน นี่
เฮีย
<laughs> เอาเฮ้ยดึงกูเข้าเฉย ใส่เลยเพื่อนใส่เลยใส่เลยกูกลัว
โอเคจัดให้ <laughs>
<laughs>
กูสงสารแพนด้า
โดนโดนอีกแล้ว แต่สตาร์บินสตาร์บินอยู่
กูสงสารแพนด้า
ฮอกฮอก ตาย
โอ้ยเฮ้ยมันไม่ตายปะ
ตายไปแล้วกูเด่น
ไม่ตายมึงดูดิซอนซ่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นกู
รอด อ่าไอ้สตาร์รอดเหรอ เหี้ย
แพนด้ามีแข็งไม่แข็ง
อยู่
กูกูเดนเจนดี้ได้ว่ะโอเคจบได้จบได้
เฮ้ยมูหลามันช่ำจังวะ
คือมันเจ๋งอยู่
เออส่งสกัดสกินแพง
แล้วเขาไม่เคลียร์บนจริงเหรอแล้วเขาไม่เคลียร์บนจริงๆเหรอ
ไม่แล้วมึงจะออกมาข้างนอกจริงเหรอมึงจะจบได้เหรอ
ไม่ได้ไงอ้าว
นี่ไง
เป็นไงล่ะของกูมันช่ำ
ชมทีที่ชมชมนิดชมหน่อย
อ้าวอุ้ยเลส
ในบ่อเลย
อ้าวแล้วเราคนเดียวจะสู้ไหวหนู
อ้าวอ้าว ป่ายึกยักป่าไม่
โดนหอกอีกแล้ว
ป่าไม่กล้าเข้ามึงไหวพีท
ไม่กล้าไอ้เหี้ยซีซีทั้งตัว
โดน โดนหอกอีกแล้วเซตาแพนด้าบอก
ซ้ายซ้ายซ้าย
กูบอกแล้วไงว่าเล่นอี
โดนหอก
มันนี่ซ้ายซ้ายซ้ายกูเช็คซ้ายให้
ลูเมียซีซีเยอะ
ฮัลโหล
เล่น
ไม่ใช่ขอเลสหน่อยขอเลสหน่อยขอเลสหน่อย
นี่ ไอ้คอเอาดิ เออ
สวยมากทุเรน
เอาป้อมเดี๋ยวรออะไรเอาตามนี้
เอา damage กูหมดเลยเฮีย เฮียโคตรมันเลยสัตว์
เอา
อืม
สวยพี่อดิสตาอดิ
สวยก็เฮีย
เอา เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
เนี่ยดูดิเฮีย
เอา
คือแม่งจะหงุดหงิดขนาดไหนที่โดนซีซีขนาดนี้
เอา
แพนด้ากลัวหัวหัวดูหอกที่ผายไอ้สัตว์เอ้ย
ปลาตรงไหนก็โดนหอก
ได้ออกเล่นเฮียอะไรกัน
กูพาไปกูก็ดู
ไอ้เหี้ยปลาตรงไหนก็โดนหอก
เออไอ้แพนด้า
ปลายังไงก็โดนนี่เหี้ย
พาอยู่คนเดียว
ปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้สัตว์ตัวอื่นไม่เท่าไหร่แต่อีแพนด้าเนี่ยโดนทุกเม็ด
มา
เฮียแม่งเกินไอ้สัตว์เหรียญทองด้วยเฮียเกินไปไว้สัตว์อุ้ยเบื่อเม็ด
พอกูมาเล่นเน็ตเลยแสดงว่าแครี่แม่ง เอ็ม วี พี ง่ายนี่
อะไรนะ